รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Hashtag switch.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hashtag Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะเราได้เป็นหนึ่งในรายการเดียวเลยนะคะ ที่ได้พูดคุยกับณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ อาทิตย์ที่แล้วคุยค้างกันไว้ยังไง อาทิตย์นี้กลับไปคุยกับเขาต่อค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
คุณพ่อเคยโดน โดนไฟช็อตครั้งหนึ่ง
อุ้ย
จากความสะเพร่าของของพนักงานคนหนึ่งที่บอกว่าสับคัทเอาท์แล้วแต่จริงๆไม่ได้สับ
โอ้ย น่ากลัวมาก
แล้วก็ไปติดตั้งที่โรงงานโรงงานหนึ่งแล้วก็ปรากฏว่าขึ้นไปในห้างนะเขาจะเรียกว่าในห้างคุณพ่อในห้างก็ขึ้นไปเช็คไฟเองปรากฏว่าโดนช็อตก็เหมือนคนปกติอะคือมันมันแบบมันด่างครับ
อ่า อ่าอ่า
มันด่างทั้งทั้งทั้งแขนเลยอะใช่แล้วก็ท่านพ่อก็เลยบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเราต้องรอบคอบด้วยตัวของเราเองอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบ
อ่า เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดี
ใช่ใช่
คุณพ่อมีคำสอนคำหนึ่งที่ดีมากเลย บอกว่าคุณพ่อบอกว่าไม่มีคำว่าประสบความสำเร็จมีแค่ทำได้กับทำไม่ได้แค่นั้น
ครับคือชีวิตมันมันมีจุดมุ่งหมายแต่มันไม่มีจุดจุดจบเราจะมากะว่าเราประสบความสำเร็จได้เมื่อไหร่เนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่เราบอกได้กับตัวเองเท่านั้นแต่เราให้คนอื่นมาบอกเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
อืม อืม
นั่นก็แสดงว่าเราก็ยังไม่รู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จแต่ว่าที่บอกว่าประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนเราก็กะไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถามว่าทำได้ทำไม่ได้หรือว่ามีความสุขหรือไม่มีความสุขแค่นั้นเอง
อืม อืม แค่นั้นเองที่เราทำอยู่
ใช่ ครับ
ทุกวันนี้เราเห็นใน ไอ จี แม่แก้วคือพี่แบร์ดูแลคุณพ่อดีมาก ตอนนี้สุขภาพคุณพ่อเป็นไงบ้างคะ
คุณพ่อก็ชราลงนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของสภาพร่างกายอะไรต่างๆก็เป็นไปตามวัยเราก็ดูแลคุณพ่ออย่างเต็มที่เราเราเห็นแต่ความสุขที่เขามีให้เราอะ
ค่ะ อืมอืม
นะฮะมันก็เลยเป็นสิ่งที่ลูกคนนี้ทดแทนบุญคุณแบบเต็มที่
เต็มที่จริงๆทำทุกอย่าง
พาไปกินข้าวพาไปนู่นอาบน้ำให้หรือว่าอาบน้ำด้วยกันเวลาเราไป ออนเซ็นกับพ่อหรืออะไรเงี้ยก็จะอาบน้ำให้อะไรเงี้ยจะดูแลแล้วก็แม้กระทั่งอยู่ที่เนี่ยเราก็จะจัดทริปจัด plan อะไรทุกอย่างให้คุณพ่อได้แบบมีกิจกรรมกับเราเราได้มีกิจกรรมกับกับท่านรวมถึงคนในครอบครัวหลายๆคนด้วยใช่
ไปเล่นเวกบอร์ดก็เห็นเอาคุณพ่อไป
ก็พาคุณพ่อไปด้วยบางทีแกก็อยากลงไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยเราก็มีครั้งนึงลงไปเองเราก็เป็นห่วง ใช่แบบบางทีเล่นๆอยู่แบบเฮ้ยป๋าอะไรเงี้ย <laughs> ทิ้ง ถอดเบาะว่ายไปหาจ้ำไปหาแกเลยอะไรเงี้ย
ก็นึกว่าออนเซ็นก็ลงมาแช่นิดนึง
ออนเซ็น
แต่ว่าตอนคุณพ่อสุขภาพดีๆได้ข่าวว่าบ้าพลังกันมากพ่อลูก
ก็คุณพ่อเป็นนักคาราเต้สายดำของ
ฮะ
โรงเรียนคุณพ่อเกิดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดี
อ่าฮะ
ยังยังเป็นเด็กอยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะผ่านอะไรที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่าวิกฤตแล้วก็ความลำบากมาค่อนข้างมาก
อ่า อืม
เขาจะเข้าใจว่าชีวิตมันไม่แฟร์หรือว่ามันมันมีอะไรหลายอย่างที่เราควรต้องยอมรับอะไรหลายอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจในการใช้ชีวิตในปัจจุบันในโลกที่มันเรียกได้ว่าหลายๆสิ่งหลายอย่างมันมันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับอืมเราก็เลยแบบรู้สึกเออมันมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมั่นในตัวคุณพ่อคนนี้มาก
อืม กับคุณพ่อนี่เรียกว่าเป็นฮีโร่
ครับ
กับคุณแม่นี่สนิทกันมากกับแม่แก้วเนาะได้ข่าวว่า รักมากทุกวันต้องโทร Good night kiss กันเหรอ
คือจะมีวิธีการในการที่จะแสดงออกทางความความรักอะไรเงี้ยครับ
ขี้อ้อนแม่อย่างนี้
ไม่เชิงขี้อ้อนนะครับคือคือจะมีแบบ good morning good night
Good Good night กอดหอมตลอดเวลา
ใช่ครับเรารู้สึกว่ามันเราเราเราทำอย่างนี้มาค่อนข้างนานแล้วเราก็เราก็ยังทำไปเรื่อยๆถามว่ากลัวไหมกลัวครับแต่กลัวผีมากกว่า
อืม ชีวิตนี้กลัวแม่ที่สุดมะ เออได้ข่าวว่ากลัวผีมากเพราะว่าพี่บีสแกล้ง
พี่บีทเป็นคนที่แกล้งตลอดแล้วแต่ก่อนอาบน้ำด้วยกันแล้วก็เวลาพี่นั่งส้วมฮะผมผมอาบมันจะมีม่านครับม่านแล้วพี่นั่งเงียบๆผมก็อาบร้องเพลงไปแกจะแบบรูดม่านแบบแรงๆอ่ะฟุบอะไรเงี้ยแล้วก็พูดคำว่าอ่ะบีเดบะ
เออ เดี๋ยวน่ากลัวตรงไหน น่ากลัวตรงไหนอะแม่
แบบอ่ะบีเดบะอะไรเงี้ย
ก็ไม่น่ากลัว
เราเป็นคนที่ชอบดูหนังผีด้วยกันเพราะพี่เป็นคนชอบดูหนังผีมาก
อ่าอ่า อ่าอ่าเราก็เลยต้องดู
เราจะดูแต่เรากลัวเราก็อยากดูอะแต่ว่าเราก็จะกลัวแล้วก็ลาอาบน้ำคนเดียวไม่ได้
เออ เออ
คืออาบได้แต่ว่าต้องเปิดประตูไว้หรือบาง
ณเดชน์อาบน้ำไม่ปิดประตูคุณคะดิฉันพูดเลย
ไม่ปิดประตูบางทีก็จะแบบต้องให้ใครสักคนน่ะมายืนแบบหน้าประตูให้ไม่ก็หน้าห้องน้ำใช่ไหมประตูห้องน้ำแล้วก็อันนี้ประตูห้องนอนถ้ามีใครอยู่ในห้องนอนก็เปิดประตูห้องนอนไว้แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำไว้เวลาผมอาบน้ำก็จะได้รู้สึกว่า
อืม นอนคนเดียวไม่ได้ อ่า อ่า มีคนอยู่ด้วย
มันมีช่องทางที่เราจะวิ่งออกจากห้องน้ำได้ค่อนข้างเร็วมากอะไรอย่างเงี้ย
ณเดชน์คูกิมิยะอาบน้ำไม่ปิดไม่ปิดประตูนอนคนเดียวก็ไม่ได้
ครับ แต่ก่อนนอนไม่ได้เลย
เอาเนี้ยที่จะบวชเนี่ยได้ข่าวว่านอนกุฏิก็ก็กลัว
ก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะปักกุดหรือว่านอนกุฏิกุฏินี้ก็ต้องคือที่วัดเนี่ยถ้าไม่ใช่ในตัวอาคารจะไม่มีไฟเพราะเขาใช้เครื่องปั่นทุกก้าวที่เราเดินไปต้องใช้ไฟฉาย
อ่า
แล้วก็กุฏิห่างจากตัวที่ทำวัดเช้าวัดเย็นเนี่ยประมาณโลนึงแต่ก็มีวันหนึ่งที่ล่าสุดเพิ่งไปจำที่ไปอยู่วัดมาก็เลยมีโอกาสได้นอนคนเดียวคืนหนึ่งสารพัดเลยครับหมายถึงว่าคิดไป อุตลุดเลยว่าหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมแต่หน้าต่างเล็กกว่านี้นะแบบว่าเฮ้ยถ้ามีหน้าเขียวๆโผล่มาล่ะจะทำไงดีจะทำไงก่อนเฮ้ย
คิดก่อนเลย
คิดก่อนเลยว่าวิ่งวิ่งวิ่งแล้วถ้าสะดุดผ้าผ้าห่มล่ะแล้วถ้าวิ่งไปแล้วประตูเปิดไม่ได้ล่ะแล้วว่าถ้าวิ่งไม่ออกล่ะได้บอกว่าเอาวะถ้าผ่านคืนนี้ไปได้เนี่ยต่อให้บวชเนี่ยมันก็ต้องทำได้ก็เลยตัดสินใจที่จะ หลับตาลงก็คือคิดนะคิดแล้วก็แบบค่อยๆเงียบอะเอาเอาตัวเองเงียบสุดเงียบเกินไปว่ะไม่ได้ไม่ได้
เออเออเออ <laughs> โอ้
เดินเดินไปเปิดพัดลม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อโอเคสบายใจแล้วมีเพื่อน
มีพัดลมเป็นเพื่อน
มีพัดลมเป็นเพื่อนก็ถามวันนั้นไปถามหลวงพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเป็นพระอาจารย์ที่มาแบบคุมให้เขาก็บอกว่าผมถามว่าพระอาจารย์ผมถามจริงนะเจอไหมครับ
เออเออ
เขาบอกว่าโยมอาตมาพูดจริงนะอาตมาบวชครั้งแรกเลยเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆอาตมาปิดไฟไม่ได้เลย
<laughs> พี่แบร์เข้าวงการตอน
แปด ถึงเก้าปีที่แล้วครับก็พี่เอ
ยังดันด้นไป
ไปเจอที่โรงเรียนครับจากการแนะนำของคนรู้จักในโรงเรียน
อืม
แล้วก็คนรู้จักของพี่เอก็พี่เอก็ไปไปเจอเลยวันนั้นไปเจอที่โรงเรียนแล้วก็พี่เอเป็น ผู้จัดการของน้องอ้ำพัชราภานะก็อะไรเงี้ยแล้วก็พี่เออยากจะเจอคุณแม่จังเลยก็อะไรตอนนั้นเราก็ปล่อยให้คุณแม่เราคุยเราก็ออกไปออกกำลังกายกับเพื่อนข้างนอกบ้าน
อืม
สรุปท้ายสุดเนี่ยพี่เอก็ให้ไป cast งานไปถ่ายก่อนไปถ่ายถ่ายเหมือนถ่าย present นะครับ
ค่ะ
เราไปขายขายลูกค้าก็มีบ้างบางทีไปถ่ายแบบ
อ่าอ่า อ่า
เดินแบบอะไรเงี้ยครับช่วงนั้นก็มีปะบ่ายอยู่ปีหนึ่งตอนนั้นผมมห้า
อ่า อืม
จะย่างเข้ามหกแล้วพอมาช่วงมหกก็ได้มาเจอกับพี่หนุ่มกฤษช่วงนั้นก็มีละครเรื่องแรกติดต่อเข้ามานั่นก็คือเงารักดวงใจ
เงารักลวงใจตอนนั้นคิดว่าไม่ยากหรอกเล่นละคร
ครับ
เข้ามาพร้อมกับหมากปริน
มีหมาก
มีมิ้นท์
มีพี่พี่มิ้น
มีกุ๊บกิ๊บ
มีพี่กุ๊บกิ๊บ
อ่าเป็นไงมั่ง
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่ที่มันเป็นเพื่อนที่ที่รู้จักกันมาตั้งแต่แรกครับ
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะมาเล่นละครทั้งพี่หมากเนี่ยยิ่งสนิทกันมากเลยแล้วปรากฏว่าพอมาเล่นละครด้วยกันมันเลยแบบคลายความกังวลในเรื่องของคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่มันมากังวลในเรื่องของเอ๊ะละครมาเล่นยังไงวะหรืออะไรเงี้ย
อ้าวจากตอนแรกคิดว่าไม่ยากเป็นไงเข้าฉากวันแรก
ครับ โอ้โหเข้าฉาก
เข้าฉากวันแรกโอเค
เข้าฉากวันแรกผมว่ามันโอเคเพราะว่าหนึ่งคือเล่นเป็นคนพิการไงครับคนที่มันขยับอะไรไม่ได้
มันยิ่งยากนะ
ฮะ
มันยิ่งยาก
อาจจะเป็นความฟลุกหรือความอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเครียดไหมครับเครียดตอนนั้นเครียดมากมันไม่ได้ง่ายนะครับและแต่ว่ามันน่าสนใจมันน่าสนใจตอนที่ที่มาเห็นการทำงานของของการถ่ายทำละครแล้วก็ศาสตร์ของการเล่นละครเพราะว่าที่เราเล่นด้วยมีทั้งพี่ดุ๊กภานุเดช
พี่เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบพี่นก พี่
สุย
พี่สุยพี่สุยผมอาจจะไม่ได้ร่วมเยอะแต่ว่าก็เจอแล้วก็พี่รอนที่เล่นเป็นคุณพ่อ่
อ่าลุงอีทรอนใช
นะครับก็แบบเขาก็สอนอะไรค่อนข้างเยอะ
ตอนนั้นคือยังอยู่ม หก
ใช่ครับอยู่ม
ใช้วิธีการนั่งรถทัวร์มาถ่ายละครพี่จำได้มีผ้าขาวม้ามาไม่ขึ้นเครื่องบินด้วย
ครับ ไม่ขึ้นครับเพราะว่าเรา
กลัวเสียค่าเครื่องบินฟรี
ถูกต้องครับผม
กลัวเขาไม่จ้างต่อกลัวว่าไม่ดังกลัวไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเปลืองค่าเครื่องบิน
ช่วงนั้นค่าเครื่องบินไม่ได้สูงมากนะตอนนั้นไปกลับยังพันกว่าบาทแต่ว่าตอนนั้นคือตอนนั้นผมอาศัยคือห้าทุ่ม
เออ
เรียนเสร็จเก็บของจากบ้านนั่งรถห้าทุ่มมาเพื่อที่จะมาถึงนี่ประมาณตีห้า
อืม
กลับบ้านพี่เอขึ้นรถตู้ไปทำงานมันก็เลยแบบต้องมีวิธีนี้วิธีเดียวแหละที่ที่ที่จะบริหารเวลาที่ให้เรียนได้เต็มแล้วก็ทำงานได้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยปรากฏว่า
ได้เต็มที่
การนั่งรถทัวร์เป็นทางออกที่ดีที่สุด
มีอาทิตย์หนึ่งนางนั่งเครื่องมานางจำบทไม่ได้เลยนางเมาเครื่องบินหรืออะไรก็ไม่รู้
ก็มันก็ได้ผ่านจุดที่ที่มันไม่ได้เป็นจุดที่แบบการเข้ามามันไม่ได้ง่ายซะทีเดียวอะเราก็ต้องผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะทั้งจากแรงของตัวเองความอดทนของตัวเองด้วยแล้วก็แล้วก็สิ่งที่คนอื่นมอบให้กับเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
จบเรื่องแรกไปคิดว่าตัวเองชอบละครไหมหรือยังไม่รู้
รู้สึกชอบนะครับรู้สึกชอบรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกอยากกลับมาทำอะไรอยากกลับมาอยู่ในวง
ตรงนี้
วงโคจรตรงเนี้ย
อืม
กับสังคมที่ที่เป็นแบบเนี้ยแบบอยู่ในกองถ่ายผมบอก
อืม กองถ่ายเรื่องแรกเรียกว่าเป็นการแนะนำตัวแต่เรื่องที่สองคุณพระช่วยมันปุ้งปังปุ้งปังมากทีเดียวคือหลังจากเงารักลวงใจก็ได้รับการทั้งหมากทั้งทั้งแบรนด์เนี่ยก็เข้ามาเล่นละครเรื่องต่อมาซึ่งเป็นซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขา
อืม ครับ ครับแล้วก็มาเล่นกับยาย่า
อ่า
ตอนนั้นยังไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำ
Hashtag switch. Hashtag switch.
คือหลังจากเงารักลวงใจก็ได้รับการทั้งหมากทั้งทั้งแบรนด์เนี่ยก็เข้ามาเล่นละครเรื่องต่อมาซึ่งเป็นซีรีส์สี่หัวใจแห่งขุนเขา
อืม ครับ ครับแล้วก็มาเล่นกับยาย่า
อ่า
ตอนนั้นยังไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำ
ไม่รู้จักยาย่า
เพราะเราเห็นลูกครึ่งแล้วเราแบบ แบบ
โถพ่อไม่ลูกครึ่ง
no อ่ะ
no
มา no
no อ่ะเอ
<laughs> ไม่แบบหมายถึงว่า no คือแบบเฮ้ยอย่าอย่ามาคุยกับเรานะเออเราแบบ
อ เออ
speak English ไม่ค่อยได้นะอะไรเงี้ย
<laughs>
เออคือแบบถ้ามาคุยภาษาไทยมันมันรู้สึกเป็นกันเองไงอันนี้โอ้ยแบบไม่ไม่ค่อยกล้าคุยอะไรกับเขาอะวันแรกที่เจอกันก็แบบมาแล้วก็ใส่บทอย่างเดียวไม่คิดว่าจะได้กลับมาเจอกันในละครจริงๆผมจำไม่เลยวันนั้นเขาใส่
เออเออเออ ในละคร
เสื้อแขนยาวสีดำ
จำได้ด้วยว่าใส่อะไรอ่ะ
ผมผมมัดนะ
อ่าอ่า
แล้วตัวเล็กตัวผอมมากนึกว่าขาตั้งไฟ
แกว่าเขาเป็นขาตั้งไฟจำคิมได้ไหมว่าคิมใส่อะไร
ฮะ คิมใส่อะไรไม่จำไม่ได้แต่รู้ว่าใหญ่มากเลยตัว
เห็นนะ
เอ
<laughs> เอ๋
อ
จำได้แต่ขาตั้งไฟอ่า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 ขาตั้งไฟแล้วไงต่อ
เออ แล้วก็กระโปรงกระโปรงเป็นกระโปรงสีน้ำตาลเป็นลายลูกไม้อะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบมาถึงก็ต่อบทกันเลยใช่
อืม อ่าอ่าไม่ได้ไม่ได้กะไม่ได้คุยไม่ได้รู้สึกสนิทสนมไม่ได้อะไรเลยทั้งสิ้นเล่นละครด้วยกันเป็นไงอะพอเปิดกล้องเล่นด้วยกันวันแรก
ไม่ได้คุยเลย วันแรกเลยคือน้องมาเต็มมากทำการบ้านมาดีมากเราแบบรัวมากลวนไปด้วยเพราะว่าต้องมาเจอกับผู้กำกับที่ที่มอบดอกไม้ให้เราตลอดเวลา
ตกใจ <laughs> เจอกับป้าแจ๋วตกใจตกใจผู้กำกับอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ ตอนนั้นก็จะรวนๆอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับตั้งใจมากพอมันทำออกมาได้ไม่ได้เนี่ยมันก็เลยแบบยิ่งเครียดเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อืม ได้คุยกันมะสนิทกันมะตอนอยู่ในกองดวงใจอัคนี
แรกๆเลยยังแต่ว่าเราก็จะเราเป็นคนที่เราก็จะให้ให้ให้เกียรติลุกให้นั่งอ่ะบางทีเราเช็คเทปอยู่อ่ะเดินมาแล้วเราก็อ่ะลุกให้นั่งหรือว่าแต่เราจะไม่ค่อยคุยอะไรมาก
เอายาย่าก็บอกว่าทั้งเรื่องแทบจะไม่คุยกันเลยอะค่ะ
ผม ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากกินข้าวยังสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยทักทายกันปกติ
แต่ปรากฏว่าพอละครออกคุณพระช่วยมันคืออะไรอะมันเป็นแบบ มันเป็นปรากฏการณ์นะ มันไม่ใช่สิ่งที่แบบเกิดขึ้นบ่อยๆ กลายเป็นคู่จิ้นณเดชน์ยาย่า ตกใจไหมหันมามองหน้ากันแล้วตกใจไหม
ครับ ไม่ไม่ตกใจเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้ค่อยยังไม่ค่อยได้รับเขาเรียกว่าอะไรอะ
กระแส
พลังงานตรงนั้นอะมาค่อนข้างเยอะคือยังไม่ค่อยเข้าใจว่าพอมันเป็นคู่จิ้นพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราบ้างเราไม่ได้นึกตรงนี้ฮะเราแค่แบบเฮ้ยเล่นละครเล่นด้วยกันแล้วก็จนถึงวันสุดท้ายเล่นแล้วมันรู้สึกแบบเรามีความสุขที่ได้เจอคนเนี้ยอะไรเงี้ยอ่าใช่แต่ว่าพอละครปิดไปก็มันเหมือนกับก็ไปอยู่กันคนละโลกต่างคนต่างทำงานอะไรเงี้ยไม่ได้กลับมาเจออีกเลยแล้วก็พอได้เป็นคู่จิ้นก็จะเริ่มมี
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อืม อีเวนต์
งานต่างๆถ่ายหนังสืออีเวนต์
โฆษณา
โฆษณาเข้ามาก็ได้เจอกลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วก็วนเวียนอยู่งั้นใช่แล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาเล่นละครกันอีกครั้งเรื่อยๆใช่
อ่า แล้วก็มีแฟนคลับที่หนาแน่นมากจริงๆนะเป็นเป็นคนที่แฟนคลับรักและดูแลมากๆ
ครับ
ทีนี้เคยคิดไหมว่าอะไรมันทำให้เคมีของเรากับยาย่ามันถึง strong ขนาดนั้นน่ะ
<laughs> strong เหรอฮะคนดูผมว่าพอคนดูอินกับกับละครกับบทละครหรือกับอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันมันมันเลยทำให้เป็นเป็นสิ่งที่คนที่ทุกคนรู้สึกสนุกไปกับมันหรือว่าอินไปกับมันนะครับ
อืม อืม แต่น่ารักจริงๆนะเวลาเห็นเขาเล่นละครอยู่ด้วยกันมันน่ารักจริงๆอะ
อื ม
ทุกวันนี้เป็นก็เลยหลังจากที่แยกกันไปหลังจากละครเรื่องแรกแล้วหลังจากนั้นพอมีกระแสคู่จิ้นแทบจะไม่ห่างกันแล้วนะเพราะว่างานต้องอยู่ด้วยกันตลอด
ครับ
ให้พูดถึงยาย่าบ้างคู่จิ้นของเรา โอ้โหเฮ้ยถึงกับหักข้อนิ้ว น่ากลัวจริง
ก็ดีใจครับที่ที่ได้ได้เจอกันวันนั้นแล้วก็ได้ร่วมงานกันจนถึงวันนี้
ๆอืม
นะครับผมแล้วก็ขอบคุณในหลายอย่างที่เราแบ่งปันให้กันมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราได้แบ่งปันกันอย่างนี้ไปตลอดไปครับผม
อืม อื มมีลุ้นไหม
<laughs>
เป็นไงสนิทที่สุดรักรักรักน้องคนนี้ที่สุด
ครับ
อืมก็ดูแลกัน
ครับผม
เรียกว่าทำบุญสายบุญด้วย
ครับ
ครับ <laughs> ก็มาพูดถึงว่าหลังจากที่เล่นละครเรื่องแรกพี่แบร์ในวันที่เรานั่งรถทัวร์มาจากขอนแก่นเราไม่ได้คิดหรอกว่าอะไรมันจะเข้ามากระทบเรามากขนาดเนี้ยจนวันนี้เรากลายเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะสำหรับพี่แบร์อาจจะแบบว่า
<laughs>
แต่ว่าเราคือเบอร์หนึ่งนะในวันที่ชื่อเสียงและทุกอย่างมันเข้ามากระทบเราเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม วันแรกเลยผมจำได้ว่ามันเป็นอะไรที่โล่งมากครับหมายถึงว่าการนั่งรถทัวร์โดยที่ที่ไม่มีใครรู้จักมันมัน
ไม่มีใครมายุ่งกับเรา
ใช่มันมันคือโลกที่เราเดินทางมาด้วยตัวเราเองอะ
อืม
นั่งรถทัวร์ก็มาแล้วแม่มาส่งที่สถานีขึ้นรถทัวร์มาถึงที่นี่นั่งแท็กซี่เคยโดนกระทั่งแม้กระทั่งแท็กซี่หลอกเอาค่าค่าแท็กซี่อะเขาบอกมิเตอร์เสียพี่ว่าไปนี่ใช่ไหมประมาณเนี้ย ก็ต้องไปว่ะ
<laughs> โถ
อ่ะ โอเคไปก็ไปอะอะไรเงี้ยโดนหลอกแล้วก็ทั้งที่คนบอกเฮ้ยมันไม่ใช่นะเว้ยมันไม่ถึงสามร้อยสี่ร้อยอะไรเงี้ยจน
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
เล่นละครแล้วก็มีคนเคยขอถ่ายรูปตอนไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าว <laughs> นาวาลูกเฮ้ยนาวาพี่นาวาเออ
เออเออ เริ่มเริ่มเออเออเริ่ม
ถ่ายรูปไปนะ น้องขอถ่ายรูปหน่อยค่ะอะไรเงี้ย
เออเออ
เฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มรู้สึก แปลกๆหรือว่าการเดินไปแล้วเหมือนมีคนคอยถือ sniper <laughs> ซุ่มเราอยู่แบบ <laughs> เหมือนอย่างเงี้ยแล้วแบบรู้สึกว่าอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มมีมาขึ้นแรกๆก็ปรับตัวยังไม่ค่อยได้นะครับปรับตัวยังยังไม่ค่อยเข้าใจแต่พอมองไปแล้วพอโตขึ้นเราเข้าใจในในเรื่องของ การเป็นนักแสดง
อืม
การเป็น ศิลปินหรือว่าคนของประชาชนในในความเป็นคนไทยเนี่ยมันมีอะไรที่ละเอียดอ่อนค่อนข้างเยอะ
แล้วในวันที่ต่อให้เป็นคนที่มีคนรักมากยังไง มันก็มีวันที่มีข่าวไม่ค่อยดีเข้ามากระทบเรา
มี โอ้มีตลอดผมผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่มันมันกลายเป็นชิลไปแล้วอะจนจนทุกวันนี้มันมันจะสอนเราเองประสบการณ์มันสอนเราล้วนอะเพียงแต่ว่าเราเราเจอเรื่องที่มันมันหนักหรือว่าเราผ่านอะไรที่มันมันเหนื่อยมาในระดับหนึ่งพอที่เราจะรู้ว่าเราต้องรับมือกับมันยังไงจนจนทุกวันนี้เหมือนปลงไปในตัวในในบางอย่างอะไรเงี้ยแบบเข้าใจแล้วก็แบบตลกไปกับทุกสิ่งทุกอย่างลืมทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างง่ายดายแล้วก็
อืม อืม
ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างได้แบบได้แบบง่ายมากอะไรเงี้ยครับ
พี่แบร์เป็นคนที่พี่ต้องบอกเลยว่า มีชื่อเสียงเข้ามากระทบเยอะที่สุด แต่เป็นคนที่เปลี่ยนไปน้อยที่สุดเลยอะเราเรามองเรื่องของชื่อเสียงเหล่านี้ ว่ายังไง
มันเป็นคุณนะครับเหมือนกับ เขามาสอนเราว่าเราควรทำตัวยังไงซึ่งพอเราเป็นคนมีชื่อเสียงสิ่งที่เราจำเป็นที่สุดก็คือเหมือนที่พี่จ๋าบอกว่าน้องๆเอาเราเป็นไอดอลใช่ไหมหรือว่าคนอื่นกำลังจับตามองเราอยู่ด้วยเอาเราเป็นแบบอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดเสมอว่าเราต้องเลือกทำในสิ่งที่ดีเท่านั้นแล้วมันเป็นคุณในที่คือมันเป็นคุณกับตัวเราเมื่อข้อจำกัดของของอะไรหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องบวกทั้งนั้นนะเพราะว่า
อ่า อืม
มันจะทำให้เราออกจากในสิ่งที่มันพิศวงสิ่งที่มันน่ากลัวสิ่งที่มันไม่ดีต่างๆแล้วมันจะทำให้เราอยู่ในกรอบของความดีอย่างเงี้ย
อืม
อ่ามันมันก็เลยเป็นมันเลยผมบอกเลยว่ามันมันเป็นคุณแล้วพอเราเมื่อเราเป็นคนดี ในระดับหนึ่งได้มันก็จะมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตมันจะไม่ต้องมาพะวงหน้าพะวงหลังไม่ได้ให้ร้ายใครไม่ได้นินทาไม่ได้อะไรใครมันก็เลยแบบเป็นชีวิตที่ค่อนข้างที่จะมีแต่ความสุขแล้วก็ได้กับได้ได้ที่นี้ไม่ใช่ได้ได้ได้แต่เงิน
อืม อืม
มันได้ได้คนที่มาจากไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเขารักเราอะหรือว่าเขาพร้อมที่จะปกป้องเราถึงแม้ว่าเรารู้แก่ใจว่าเราทำผิดแต่เขาดันปกป้องเราอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรหลายอย่างมัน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 มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
อืม อืม มันก็เหมือนเป็นตัวคอยบอกให้เราทำความดีไปด้วย
แต่ถ้าเราทำไม่ดีเมื่อไหร่เราก็จะเป็นคนที่กลัวตัวเองไปโดยปริยายโดยที่ไม่ต้องกลัวคนอื่นว่าเขาจะมาทำร้ายเราหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเราก็มีสติอยู่กับมัน
ครับมันสอนให้เรามีสติใช่ใช่
พี่แบร์เคยมีความทุกข์ไหมคะ
ไม่ไม่มีนะครับคือเข้าใจแบบแล้วแล้วมันมันไม่ไม่มีมีน้อยมากครับมีน้อยมากเป็นคนที่เวลาอะไรเงี้ยผมจะแบบดูคลิปตลก
เออเออเออดูคลิปตลก
หรือว่าหาแบบเรื่อง แล้วเราเป็นคนที่ข้างในจริงๆเราเป็นคนที่ทะลึ่งเป็นคนแบบอย่างเงี้ยเออมันเลยเป็นเรื่องที่แบบ
เออเออ สนุกสนานอ่าอ่า ทิ้งความทุกข์ไปได้เร็ว
ใช่ใช่ทิ้งความทุกข์ไปได้ง่ายครับ
จนถึงตอนเนี้ยความสุขของพี่แบร์คืออะไรคะ
ถ้าจะให้ผมตอบเนี่ยผมว่าผมจะตอบได้จริงๆคือความสุขจริงๆของผมมันคืออะไรณตอนนี้ความสุขของผมคือผมรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่ที่ผมได้ ให้กับ คนในครอบครัวของผมสิ่งที่เราสามารถเลี้ยงดู
อืม
ไม่ให้ทุกท่านที่อยู่ในครอบครัวของเราเนี่ยขาดแล้วมีความสุขกับสิ่งที่ผมได้เจอในการทำงานในในแบบเนี้ย
อืม
กับโลกที่เราอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าผมจะตอบว่าความสุขที่แท้จริงในตอนไหนผมว่าหลังผมบวชผมน่าจะมีคำตอบอื่นที่ผมมีให้กับตัวเองว่าความสุขที่แท้จริงของผมเนี่ย
อืม
มันคืออะไร
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอให้พี่แบร์โชคดีได้ค้นพบคำตอบที่พี่แบร์ตามหาแล้วก็ขอให้พี่แบร์เจริญในธรรมได้ศึกษาพระธรรมอย่างที่ตั้งใจ
ขอบคุณมากครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณมากที่ให้โอกาสรายการแล้วก็รายการแล้วก็พี่นะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณมากครับ
ณเดชน์ คูกิมิยะค่ะ
ขอบคุณครับ
Hashtag switch. Hashtag switch.
สนับสนุนโดย เค บี เอส สอง เอ็กซ์ Double Sweet คุณผู้ชมคะช่วง Hashtag Cooking Class วันนี้ค่ะจะแอบขโมยเมนูมาจากเทรนเนอร์ของจ๋านะคะซึ่งเขากำลังจะประกวดเพาะกายเลยนะเป็นทีมชาติเขาบอกว่าช่วงนี้เขาจะต้องระวังเรื่องของไขมันแล้วก็ต้องเพิ่มโปรตีนในช่วงที่จะต้องแข่งเนี่ยนะคะเขาจะต้องดูแลเรื่องของไขมันแล้วก็จะต้องเพิ่มโปรตีนค่ะซึ่งหนึ่งเมนูที่ทำให้เขาผ่านไปได้เนี่ยก็คือลาบกุ้ง ส่วนตัวจะเป็นคนไม่ชอบกุ้งตัวใหญ่มากชอบกุ้งขนาดธรรมดานะจะหมักง่ายๆเลยก็คือหมักซีอิ๊วขาวกับพริกไทยค่ะพูดถึงการทำลาบค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเอาไก่จะเอากุ้งเนี่ยไปไปต้มซึ่งส่วนตัวจ๋าไม่ชอบการต้มแต่จ๋าจะชอบการย่างเพราะเรารู้สึกว่าการต้มเนี่ยเนื้อมันจะดูดซึมเอาของเหลวเอาน้ำเข้าไปแล้วพอเวลาเราเอาน้ำยำราดเข้าไปอ่ะมันเหมือนว่าเนื้อมันฉ่ำแล้วมันจะไม่ดูดซับเอาความแซ่บเข้าไปเพราะฉะนั้นจะใช้วิธีการย่างมันจะค่อนข้างแห้งเนื้อมันจะยังมีความแห้งอยู่แล้วทีนี้พอยังร้อนๆอยู่เนี่ยเราราดน้ำยำแซ่บๆลงไปเนี่ยมันก็จะแบบว่าดูด เข้าไปอยู่ในเนื้อ ตอนนี้เราก็จะพยายามหารสเปรี้ยวเค็มหวานให้มันเข้ากันก่อนละลายละลายแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมเผ็ดดิวกับมันไปทีละรสชาติ โอเค แล้วมันก็จะมีรสเผ็ดอยู่ในน้ำมันนิดนึง ซึ่งพอเราย่างกุ้งมันก็จะได้ทุกอย่างรสชาติมันก็จะกลับเข้าไปอยู่ในเนื้อกุ้ง เอาละค่ะ กุ้งเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ ลาบกุ้งค่ะ คุณผู้ชมคะในชีวิตของเรานะคะ มันมีอะไรเข้ามากระทบมากมายค่ะ มองให้เป็นโทษก็ได้ มองให้เป็นคุณก็ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับการฝึกจิตใจของเรานะคะ ว่าจะมองโลกนี้ไปทางไหน แต่ถ้าเรารู้จักมองทุกอย่างให้ดีค่ะ ให้เป็นคุณ ไม่ว่าอะไรจะมากระทบเราแรงแค่ไหนนะคะ เชื่อว่าความสุขไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ Hashtag Switch หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่วันอังคารหน้าเวลา เก้าโมงครึ่งทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ตอนเด็กๆได้ข่าวว่าเป็นเด็กขี้เซามาก
อ๋อใช่จริงแต่ก่อนเนี่ยเวลาไปโรงเรียนทีเนี่ยแม่จะปลุกอย่างเช่นเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงยังนอนอยู่เลย <laughs> ตอนแรกก็ ตื่นได้แล้วโลกแปดโมงปุ๊บ ตื่นไหมโลกเปิดประตูเข้ามาเลยจะตื่นไม่ตื่นเนี่ยฮะแปดโมงครึ่งแล้วจะไปเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออโอ้โหพี่ไม่น่าอาบต้องอาบแล้ว ชุดนักเรียนหลุดจากหลุดออกมาจากตู้เสื้อผ้ายืนๆอย่างเงี้ย ใส่มาให้หมดเลยก็วิ่งขึ้นรถ
Hashtag switch.